ทักทายสวัสดีน้องกันละกันเด้อกับผลงานเพลงสาวสวรรค์ถึกต้มจะได้กระฝากกดไลค์กดติดตามน้ำในเด้อเนาะน้องสาวลาลำละครเนาะกลับไปหับชมกันฟังเลยเนาะ น้องจากรถมาจากสวรรค์พุ่นเธออายมาด้วยความมั่นใจมายามผู้บ่าวเวียงจันทน์ของภาคของต้นของงามงอนคือสิ้นสวรรค์เอาไปต้อนแม่ยาเวียงจันทน์นั่นก็คือปิ้งไก่ใหญ่มาจากสวรรค์ผ่านเซโนและท่าแขกจิตใจน้องเริ่มแปลกฮอดท่าแขกโทรบ่ฮับสายฮอดปากกระดิ่งโทรไปหาสัญญาณขาดไปฮอดพระบาทผลสันทางไกลหัวใจน้องเริ่มกังวลฮอดคิวรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์นั้นถามคนหูจากกันว่าอายมีเมียและลูกสองคนบ่อยากเสียใจจึงตามไปให้หายกังวลเห็นอายเอาลูกสองคนถึกเมียให้จึงขาสันอกหักอย่างแห้งเมารถเมล์คืนบ้านคักแท้น้องบ่าวเวียงจันทน์ต้มผู้สาวสวรรค์มีลูกมีเมียยังมาลวงหลอกกันต้มผู้สาวสวรรค์ต้มคักต้มแน่ต้มน้องจนเปื่อยฮอดคิวรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์นั้นถามคนหู จากกันว่าอายมีเมียและลูกสองคน บ่อยากเสียใจ จึงตามไปให้หายกังวล เห็นอายเอาลูกสองคน ถึกเมียอายจึงขา สัน อกหักอย่างแห้ง เมารถเมล์คืนบ้านคักแท้นอ เบายังจันต้มผู้สาวสว่าง มีลูกมีเมียยังมาลวงหลอกกันต้มผู้สาวสวรรค์ ต้มคักต้มแน่ต้มน้องจนเปื่อย